เหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2537 เหรียญนี้เลยนะครับ ลักษณะแบบนี้เลยเป็นแบบที่รับซื้อนะครับ เหรียญนี้ดูง่ายๆเลยนะครับ เป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตในลักษณะของการ ไส้เบี้ยวนะครับเขาเรียกว่าเหรียญไส้เบี้ยวนะครับ ขอบนอกล้นเข้ามาด้านในหรือว่าไส้ในล้นออกไปที่ขอบนอกนะครับ อันนี้เหรียญพอจะมองเห็นค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ลักษณะนะครับ เป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับ ดูตรงนี้นะครับ ไส้ในที่ล้นออกไปด้านนอกแบบนี้นี่นะครับ จุดสังเกตจุดแรกนะครับ ไส้ในล้นออกไปด้านนอกนะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ แบบนี้รับซื้อนะครับและหรือว่า ขอบนอกสีขาวๆล้นเข้ามาด้านในนะครับ แบบนี้ก็รับซื้อเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญ สภาพผ่านการใช้งานนะครับ เหมือนในคลิปนี้ ราคารับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ 200 จนถึง 1,000 บาทนะครับ อันนี้คือปี 37 แบบที่รับซื้อนะครับ ยังมีอีกนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นสภาพสวยๆ รับซื้อสูงสุดถึง 3,000 บาท เป็นเหรียญแบบนี้นะครับ